สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Care Theory ทฤษฎีบัตรทองอีกครั้งครับ ก่อนหน้านี้เราพาไปดูหลายๆมิติของโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในขวบปีที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ เราฟังจากมุมของสปสช.มาแล้วว่าเตรียมโครงการไว้ยังไงพัฒนาไปถึงขั้นไหนนะครับ ก่อนหน้านี้เราพูดว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการที่พลิกระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้ไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ในอีกมิติหนึ่งก็จะมีคนทักท้วงว่าด้วยนโยบายนี้เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยข้ามขั้นไปรักษาในโรงพยาบาลใหญ่เลย กับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะระบบปฐมภูมิ สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยอาจจะถูกลืมไปหรือเปล่า คนจะข้ามขั้นไปใช้ที่อื่นหรือเปล่า
วันนี้นะครับเราก็เลยได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สัมฤทธิ์ ศรีธำรงสวัสดิ์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับท่านเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ร่วมทำการวิจัยนะครับในโครงการพื้นที่นำร่องของโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าข้อค้นพบนะครับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ดีจริงหรือสวัสดีครับคุณหมอครับ
ก่อนอื่นอยากชวนอย่างนี้ฮะว่าที่ผ่านมาที่เราศึกษาเนี่ยเฟสแรกเฟสแรกที่เริ่มต้นไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะที่ผ่านมามีอะไรที่น่าสนใจที่เราน่าจะจับตามอง
ครับก็ก่อนอื่นเริ่มต้นเนาะก็คือทางสปสชเนี่ยเข้ามาติดต่อให้กับทางรามาธิบดีว่าอยากให้ช่วยไปทำประเมินในช่วงเฟสแรกที่จริงเราติดต่อกันตั้งแต่ตอนปลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการของการทำสัญญาต่างๆเนี่ยมีความล่าช้าการที่เขามีนโยบายนี้เนี่ยเขามีความคาดหวังหรือว่าเขาคาดหวังว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะหลักๆที่เขาคาดหวังคือว่าจะคาดหวังว่าจะทำให้คนเข้าถึงบริการดีขึ้นชาวบ้านเข้าถึงบริการได้ดีขึ้นมีความสะดวกรวดเร็วเนาะลดระยะเวลาการรอคอยแล้วก็มีความพึงพอใจมากขึ้นนะครับนั่นคือเป็นประการประการหลักที่ที่เขาเขาอยากดำเนินนโยบายนี้นะครับด้วย อาจจะมีเสียงบ่นจากประชาชนว่า เอ่อด้วยความที่บัตรทองเนี่ยเราจ่ายแบบเหมาจ่ายรายหัวและคนไข้เนี่ยต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลคู่สัญญาหลักก่อน ไม่สามารถข้ามไปรับบริการที่อื่นได้นะครับนโยบายนี้ก็จะตัดปัญหานั้นว่าโอเคถ้าเกิดเขาจำเป็นแล้วต้องไปรับบริการที่อื่นเขาสามารถไปได้โดยสะดวกโดยที่ไม่ต้องอาศัยใบส่งตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าก็มีความกังวล นะครับคนที่เขากังวลก็คือกังวลว่าเอ๊ะนโยบายนี้มันจะจะไปทำให้โรงพยาบาลใหญ่ซึ่งแออัดอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมีความแออัดเพิ่มขึ้นมากขึ้นหรือไม่เนาะ
เพราะทุกคนก็อยากไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ประการที่สองก็คือว่าเอ๊ะระบบนี้เนี่ยมันจะไปทำลายระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิที่ทางนโยบายสามสิบบาทเนี่ยเขาทำไว้ตั้งแต่แรกไหม
ครับ
ที่ต้องการให้ คนไข้ไปรับบริการที่หน่วยบริการใกล้บ้าน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆที่เราพยายามจะไปแกะว่าโอเคมีผลกระทบต่อสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ความกังวลที่ว่าจะทำให้โรงพยาบาลใหญ่เนี่ยมีความแออัดของคนไข้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเราก็ไปทบทวนข้อมูลการใช้บริการของโรงพยาบาลต้องเรียนว่าในในเฟสแรกที่เราทำในสี่จังหวัดเนี่ย
ครับ
มันจะมีเฉพาะโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะครับเราก็ไปดูว่ามีคนไข้ไปรับบริการที่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปที่เป็นโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ย เพิ่มขึ้นไหมในช่วงสามเดือนแรกเมื่อเทียบกับสามปีย้อนหลัง
ครับ อืม
นะครับข้อค้นพบที่น่าสนใจคือว่าเราไม่พบว่ามีการใช้บริการข้ามเขตเพิ่มขึ้น
อืม
การใช้บริการข้ามเขตเพิ่มขึ้นในที่นี้หมายความว่าคนไข้ที่ขึ้นทะเบียนกับโรงพยาบาลอำเภอ แล้วข้ามไปใช้บริการที่โรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยมีเพิ่มขึ้นไหมและพบว่าในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้เราก็สรุปได้ว่าการใช้บริการข้ามเขตเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายนี้ก็ไม่ได้ทำให้ความแออัดของโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับ ประการที่สองนะครับที่เราดูก็คือว่ามีคนไข้รายใหม่ ที่ก่อนหน้านี้เข้าไม่ถึงบริการแล้วมาใช้บริการเพิ่มขึ้นไหม นะครับอันนี้เขาก็สนใจเป็นประเด็นเชิงนโยบายว่าเออนโยบายนี้จะทำให้มีคนเข้าถึงบริการเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเราไปดูว่ามีคนไข้รายใหม่ ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของสามปีย้อนหลังเนี่ย เป็นยังไงนะครับเราก็พบว่าในปี ปีหกเจ็ดก็คือปีนี้เนี่ยคนไข้รายใหม่ที่มาใช้บริการเนี่ย เมื่อรวมข้อมูลสองฐานเนาะคือข้อมูลของโรงพยาบาลเองกับข้อมูลของหน่วยบริการนวัตกรรมรวมกันแล้วเนี่ยเราพบว่ามีการก้าวกระโดดของผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่ามีคนผู้ป่วยรายใหม่ที่มาใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์หมายความว่าใช้สิทธิ์สามสิบบาทเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่าก่อนหน้านี้เขาเข้าไม่ถึงบริการหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเข้าถึงบริการอยู่แล้วเช่นเขาไปร้านยา
อืม
ไปคลินิกแล้วก็จ่ายเงินเองแต่พอมีนโยบายนี้เนี่ย เขาก็มาใช้บริการแต่ว่าเขาไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ถือว่าเป็นคนไข้รายใหม่ ที่มาใช้บริการในระบบเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะที่เรากังวลก็คือกังวลว่านโยบายนี้เนี่ยมันจะไปทำให้หน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยมันอ่อนแอลงไหม
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสปชเนี่ยใช้ยึดหลักว่าใช้พื้นที่คนคนที่อยู่ อำเภอนี้
ครับ
อยู่ต้องไปขึ้นทะเบียนกับโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ก็คือโรงพยาบาล ชุมชนหรือโรงพยาบาลอำเภอที่ว่าเนาะเพราะฉะนั้นอยู่ต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลนี้ก่อนหรือว่าอยู่จะไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อยู่ในอำเภอนั้นก็ได้
ครับ
หมายความว่าเป็นเป็นทางเลือกให้กับคนไข้แต่ว่าเขาไม่สามารถข้ามไปใช้บริการที่โรงพยาบาลจังหวัดได้
อืม
ถ้าจะข้ามไปโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยเขาจะต้องมีใบส่งตัว
อืม
ใช่ไหมซึ่งอันนี้พอมีนโยบายนี้ก็ไม่ต้องมีใบส่งตัวใช่ไหม
ครับ
มันกรณีของคนไข้ที่เคยถูกส่งตัวไปรับบริการที่โรงพยาบาลใหญ่ นะครับแล้วก็มีนัดหมายของคุณหมออยู่แล้วเนี่ย จากนโยบายนี้ก็ทำให้เขาไม่ต้องกลับมาขอใบส่งตัวใหม่
อืม
อันนี้เขาก็สะดวกขึ้นเนาะถามว่าแล้วมันทำให้ระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิมันแย่ลงไหม ข้อมูลตอนนี้ยังตอบได้ไม่ชัด
ครับ
ว่ามันแย่ลงนะครับแต่ว่าด้วยความที่มีหน่วยบริการนวัตกรรมเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเราพบว่าจริงๆหน่วยบริการนวัตกรรมเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ตอนช่วงโควิด
ครับ
นะครับจากนโยบายโควิดเนี่ยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและก็สปชเนี่ยเขาต้องการลดความแออัดของโรงพยาบาลซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราพบว่าก็มีคลินิกและร้านขายยาเข้ามาร่วมให้บริการจำนวนหนึ่งเนาะแต่พอหลังมีนโยบายเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยเราพบว่ามันมีการก้าวกระโดด ของจำนวนคลินิกแล้วก็คลินิกนวัตกรรมที่เข้ามาร่วมนโยบายนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับนวัตกรรมทั้งหลายพวกนี้เราก็สามารถอนุมานว่าเขาก็เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่า ระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยมันจะแย่ลงไหม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนี่คือว่ามันต้องมีการจัดบริการในลักษณะที่เป็นเครือข่าย
ครับ
หมายความว่าเขาต้องมาเข้าเป็นเครือข่ายการให้บริการร่วมกัน ไม่ใช่เป็นคลินิก แยกอิสระแต่ละคลินิกใช่ไหมซึ่งระบบตอนนี้มันยังเป็นลักษณะการแยกเป็นอิสระของแต่ละคลินิกอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้มันมีการเชื่อมโยงมันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมัน มีความสมบูรณ์มากขึ้น
ทีนี้พอคุณหมอเล่าถึงเรื่องของจำนวนผู้มาใช้บริการแล้วเนี่ยฮะก็ต้องถามก่อนว่า ในการสำรวจของคุณหมอเนี่ยครับมีถามไปยังประชาชนด้วยไหมฮะว่าได้รับรู้เรื่องของโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
คือเราไม่ได้มีการทำสำรวจในกลุ่มประชาชนทั่วไปเนาะ แต่ว่ามันจะมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ของของ ไฮแท็บ ที่เขาทำ
ครับ
ที่เขาไปทำเซอร์เวย์ในในผู้ป่วยว่าเขามีการทำเปรียบเทียบระหว่างจังหวัดนำร่อง
ครับ
เปรียบเทียบกับจังหวัดที่ยังไม่มีมีการนำร่องจังหวัดที่นำร่องเนี่ยก็จะประชาชนก็รับทราบนโยบายนี้มากกว่า
เพราะว่าจริงๆในช่วงที่สปสช.ได้เริ่มเข้าไปดำเนินการในจังหวัดนำร่องเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์ในหลายๆรูปแบบในจังหวัดนั้นๆอยู่แล้วด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าประชาชนเองก็รับรู้นะฮะแล้วก็ เริ่มปรับตัวเนาะจากจากผลการวิจัยก็น่าสนใจว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้เพิ่มภาระให้กับโรงพยาบาลขนาดใหญ่
ก็เป็นการประเมินช่วงแรกเนาะ
ช่วงแรกครับ
ช่วงสามเดือนแรกเราคงต้องติดตามต่อไปว่าสามเดือนผ่านไปเนี่ย พฤติกรรมการใช้บริการมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอย่างไรเนาะ
ครับ
อันนี้สิ่งที่ก็มีบางคนสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นช่วงแรกเนาะของนวัตกรรมหน่วยบริการนวัตกรรมที่มีคนไปใช้บริการเยอะเพราะว่าชาวบ้านอยากอยากลอง
ครับ
ว่าเออมีของใหม่ไปใช้บริการแล้วจะเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะค่อยๆเฟด ลงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องไป ติดตามประเมินต่อไป
ถ้าในภาพรวมนะครับจากการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนเกมมันเป็น game changer ขนาดไหนกับการที่มีนโยบายนี้ขึ้นมาเมื่อเทียบกับการที่มีนโยบายหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ามาก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ปี
ผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่ามันทำให้มีตัวเลือก ให้ชาวบ้านมีทางเลือกในการไปรับบริการมากขึ้น
อืม
นะครับมองกลับกันเนี่ยอาจจะทำให้ หน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยของเดิมที่มีอยู่เนี่ยต้องพยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อดึงคนไข้ไว้ก็ได้
อืม
ใช่ไหม อันนี้คือผมคิดว่าก็เป็นสันนิษฐานที่มันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบเพราะนั้นเราก็คงต้องติดตามประเมินต่อไป ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
พูดถึงโรงพยาบาลใหญ่ๆฮะก่อนหน้านี้เราบอกว่าเออส่วนหนึ่งเนี่ยนโยบายนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถลดโหลดลดความแออัดของโรงพยาบาลใหญ่ๆได้ตอนนี้ เฟสแรกแล้วก็ที่คุณหมอเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้
เรายังไม่พอดีเราไปโฟกัสอยู่ที่ว่าทำให้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนาะ
อ่า
เราไม่ได้ไปดูว่ามันทำให้เขาลดลงหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยจริงๆถ้าจะลดลงเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนี่คือว่า ถ้าอยากจะให้ลดก็คือลดในกรณีของคนไข้ที่เจ็บปวดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรต้องไปโรงพยาบาลใหญ่
อืม
ว่าไม่ต้องไปนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าในระยะถัดมาเนี่ยอาจจะต้องมาดูประเด็นนี้มากขึ้นว่าเป็นยังไงนะครับ
มีเรื่องของโรคเรื้อรังฮะที่งานวิจัยคุณหมอก็ก็สะท้อนภาพบางอย่างอันนี้อยากให้คุณหมอช่วยเล่านิดนึงครับว่าโรคเรื้อรังเนี่ยมันมีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงอย่างที่ต้องต้องจัดการในโครงการนี้
ก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าต้องให้เครดิตสปช.นะว่าในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามจะ มีนวัตกรรมต่างๆออกมาเนาะเพื่อทำให้คนไข้เนี่ย ที่ถือบัตรทองเนี่ยเข้าถึงบริการได้มากขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่เราต้องให้ความสนใจมากขึ้นนี่คือกรณีของผู้ป่วยโรคเรื้อรังทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะยิ่งเบาหวานความดันเพราะว่าเราพบว่าผู้ป่วยเบาหวานความดันเนี่ยจะเป็น อันดับต้นๆของคนไข้ที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นความแออัดของโรงพยาบาลเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มาจากผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถดูแลตรงนี้ได้ดีก็จะป้องกันไม่ให้เขาเกิดภาวะแทรกซ้อนใช่ไหมอย่างเช่นพวกเป็นสโตรก
ครับ
เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตับวายไตวายต่างๆตามมาใช่ไหมสิ่งที่รูปแบบระบบตอนนี้ที่ทำเนี่ยคือว่าเราไปทำให้คนเนี่ยเข้าถึงบริการเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่มีนวัตกรรมในการที่จะไปทำยังไงที่ทำให้ คนไข้ได้รับการดูแลที่มันต่อเนื่องเชื่อมโยงและก็บูรณาการมากขึ้นโดยเฉพาะในกรณีของผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราเสนอว่าควรจะต้อง ให้ความสนใจมากขึ้นการมีคลินิกนวัตกรรมเนี่ยก็เหมือนกับให้มีตัวเลือกในการไปรับบริการมากขึ้นแต่ว่า ประเด็นเรื่องของการบูรณาการและก็การเชื่อมโยงของระบบบริการนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องให้ความใส่ใจมากขึ้น ว่าจะทำยังไงที่ทำให้ คนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังทั้งหลายเนี่ยเขาได้รับการดูแล ที่แบบต่อเนื่องเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไข้และก็ลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของงบประมาณอันนี้ไม่แน่ใจว่าในส่วนที่คุณหมอได้ลงไป ทำวิจัยนะครับมีมีการพูดคุยหรือ สำรวจเรื่องของงบประมาณที่จัดการในส่วนนี้ไหมครับว่าผลมันออกมาเป็นยังไงแล้วก็ในมุมของทางโรงพยาบาลเองหรือผู้ให้บริการคลินิกนวัตกรรมเองเนี่ย feedback ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาข้อร้องเรียนจากคลินิกนวัตกรรมเนาะ เขาก็ได้รับการจัดสรรเงินจ่ายตังจากสปช.ค่อนข้างดีเพราะว่าสปช.เนี่ย ตกลงกันว่าถ้าเขาส่งข้อมูลเนี่ยเขาจะจ่ายภายในสามวัน ใช่ไหมพวกคลินิกต่างๆเนี่ยก็ได้รับการจ่ายเงิน ยังเป็นปกติดีอยู่
ครับ
แต่ที่อาจจะต้องน่ากังวลอยู่มากกว่าคือตัวสปช.เองนะครับเนื่องจากว่านโยบายในช่วงแรกที่เขาดำเนินนโยบายนี้เนี่ยทางรัฐบาลยังไม่ได้มีการจัดสรรงบมาให้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่มีนโยบายนี้มาแล้วก็ทำให้คนเข้าถึงบริการมากขึ้นใช้บริการมากขึ้นเนี่ยถ้าไปอาศัยงบประมาณสามสิบบาทที่เขาได้อยู่เดิมเนี่ย มันก็จะไม่พอเอ่อทางสปช.เท่าที่ทราบคือว่าเขามีนโยบายว่าเขาจะไปของงบกลางเพื่อมาจ่ายชดเชยให้กับกรณีของคลินิกนวัตกรรมทั้งหลายรวมทั้งกรณีที่มีการใช้บริการข้ามเขต ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลใหญ่นะครับเนื่องจากว่านโยบายเราเนี่ยทำให้คนชาวบ้านสะดวกขึ้นและก็ชาวบ้านพึงพอใจ นะครับทางรัฐบาลเองก็ได้เครดิตจากเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลเองก็ต้องรับผิดชอบในแง่ของการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมมาให้กับโรงพยาบาลต่างๆไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดแรงต่อต้าน จากหน่วยบริการเพราะว่าถ้าบอกว่าไม่มีงบให้เพิ่มเติมแต่ว่าไปใช้งบสามสิบบาทที่ได้มาอยู่แล้วนั่นหมายความว่าก็ต้องไปเบียดบังเงิน ที่เคยจัดสรรให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็น
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องหน่วยบริการนวัตกรรมอะคือก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามัน มันอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกันมากนัก รอบนี้เนี่ยสปสช ตอนที่เราเราคุยกับคุณหมอเจเดตก็พูดว่า มันจะน่าจะสามารถ connect the dot แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเข้ากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านยาก็ดี ไม่ว่าจะคลินิกพยาบาลก็ดีคลินิกก็ดี อันนี้การศึกษาของคุณหมอเห็นไหมครับว่ามันสามารถที่จะ connect แต่ละจุดเข้าด้วยกันได้ และทำให้ระบบมัน
ตอนนี้ยัง
complete ขึ้น
ตอนที่ไปประเมินเฟสแรกเนี่ยเราเจอปัญหานี้อยู่ว่ามันไม่ connect กัน
อืม
มันแยกเป็นอิสระของแต่ละกันเนื่องจากว่าสปช.เนี่ยกำหนดให้หน่วยบริการนวัตกรรมทั้งหลายส่งข้อมูลตรงเข้าสปช.
ครับ
แล้วสปช.ก็จ่ายตรงไปที่หน่วยบริการนวัตกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีช่องทาง อันไหนที่ทำให้ข้อมูลไปเชื่อมต่อกัน
อืม
โดยเฉพาะกับหน่วยบริการคู่สัญญาหลัก
ทีนี้ suggestion นะคุณหมอ เราเห็น สี่ จังหวัดต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นทั่วประเทศ แล้วมีเรื่องที่เรากังวลไหมครับ แล้วมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะแนะนำต่อไป
ประเด็นแรกคงเป็นเรื่องของระบบข้อมูลสารสนเทศเนาะ ว่าทำยังไงที่จะทำให้มันสามารถเชื่อมต่อกันได้ เนื่องจากว่าพอเราบอกว่าอนุมัติให้คนไข้ไปที่ไหนก็ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเขาไม่เห็นข้อมูลของคนไข้ว่าไปรับบริการที่ไหนมาบ้างเนาะอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการให้บริการว่ามันอาจจะซ้ำซ้อนรวมทั้งกรณีถ้าหากว่าเป็นคนไข้พวกโรคเรื้อรังอย่างที่ว่าเนาะเพราะฉะนั้นการบูรณาการของระบบข้อมูลสารสนเทศเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็จะเป็นอานิสงส์ต่อการพัฒนาระบบสารสนเทศของประเทศไทยด้วยนะครับที่ทำให้เห็นข้อมูลที่มันเชื่อมโยงกันมากขึ้น
ครับ
ส่วนประเด็นที่สองก็คือว่าพอข้อมูลเนี่ยจริงๆมันก็เชื่อมมันก็ต่อเนื่องกันเนาะ เรื่องข้อมูลกับเรื่องของการจัดเครือข่ายการให้บริการโดยเฉพาะยิ่งระหว่างหน่วยบริการคู่สัญญาหลักกับหน่วยบริการนวัตกรรม มันควรจะมีการเชื่อมโยงการให้บริการหรือมีการส่งต่อข้อมูลแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยระหว่างกันได้ นะครับถ้าเรามองว่าหน่วยบริการนวัตกรรมเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นเครือข่ายการให้บริการร่วมกันกับโรงพยาบาลคู่สัญญาหลักอันนี้ก็จะทำให้เขาต้องทำงานร่วมกัน วางแผนการทำงานร่วมกันได้รวมทั้งมีการส่งต่อคนไข้ระหว่างกันได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งการในการลดความแออัดของโรงพยาบาลลง หลักๆผมคิดว่าคงมีสอง สองเรื่องนี้อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือเรื่องของระบบข้อมูลผู้ป่วยเนาะ ระบบข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยนะครับถ้าใครเคยใช้หมอพร้อมเนาะก็จะเห็นว่าในช่วงโควิดเนาะที่เราไปฉีดวัคซีนมันจะมีข้อมูล ของการได้รับวัคซีนในในในแอปหมอพร้อมเนาะ กระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เขาอยากจะใช้หมอพร้อมเนี่ย เป็นคล้ายๆเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยก็คือว่าเวลาที่เราไปรับบริการที่โรงพยาบาลของกระทรวงตอนนี้เนี่ย หลายๆแห่งเขาจะมีการอัพข้อมูลเข้าในหมอพร้อมเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เราพบว่าของหน่วยบริการนวัตกรรมเนี่ยเขายังไม่มีการส่งข้อมูลเข้าหมอพร้อมเพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็จะไม่เชื่อมกันนะครับ ถ้าเราสามารถพัฒนาข้อมูลส่วนบุคคลของคนไข้เนี่ยให้มันเป็นเครื่องมือสำหรับคนไข้ในการดูแลตัวเองได้หมายความว่ามันอาจต้องมีการต่อยอดหมายความว่าอย่างเช่นข้อมูลเขามีผลเลือดใช่ไหมไปไปเป็นเบาหวานไปเจาะเลือดแล้วน้ำตาลสูง มันควรจะมีคำแนะนำให้ได้ ในในแอปเลยว่าโอเคคนไข้ควรต้องปฏิบัติตัวอย่างไงอันนี้มันก็จะช่วยทำให้ระบบการดูแลตัวเองของคนไข้เนี่ยดีขึ้น
อีกไม่กี่วันข้างหน้าครับพื้นที่กรุงเทพซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นพื้นที่ซับซ้อนที่สุดคือโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมีน้อยมากแล้วก็เป็นหน่วยบริการสังกัดอื่นๆซะเยอะแล้วก็เป็นพื้นที่เขาบอกว่าเป็นเมืองอกแตกแต่ละคนแต่ละหน่วยงานก็ มีอาณาจักรของตัวเองแล้วก็ระบบบัตรทองในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นระบบที่ซับซ้อนที่สุดอันนี้คุณหมอเห็นภาพยังไงบ้างครับหลังจากที่จะประกาศใช้สามสิบบาทรักษาทุกที่ในกรุงเทพนะครับ
ถ้ามีคลินิกถ้าสามารถให้มีคลินิกนวัตกรรมเข้ามาร่วม คลินิกนวัตกรรมหรือร้านขายยาไอ้พวกหน่วยบริการนวัตกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาทำให้คนเข้าถึงบริการมากขึ้นก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบเคียงกับทั่วประเทศนะ คนถือบัตรทองในกรุงเทพเนี่ยมีอัตราการเข้าถึงบริการและใช้บริการต่ำที่สุดในประเทศไทยแต่คงเราคงไม่สามารถสรุปได้ว่าเขาเข้าไม่ถึงบริการ เพราะว่าเขาอาจจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไปใช้บริการที่อื่นแล้วก็จ่ายเงินเองได้ ถ้าเกิดสมมติกรณีของมีคลินิกนวัตกรรมหรือหน่วยบริการนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้าร่วมให้บริการมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้คนกทมที่ถือบัตรทองเนี่ยเข้าถึงหน่วยบริการได้ดีมากขึ้น ผมไม่ได้มองภาพว่าเขาจะข้ามไปใช้บริการที่โรงพยาบาลใหญ่มากขึ้นสักเท่าไหร่อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยเขามีระบบในการ จัดการภายในหมายความว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลโดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนาะที่เขามีแผนกเฉพาะทางเยอะแยะไปหมดปกติคนไข้จะไม่สามารถเดินแล้วก็เข้าไปที่หน่วยบริการ คลินิกเฉพาะทางแต่ละแห่งได้ต้องไปมีมีระบบกลางที่เขาจะคัดกรองคนไข้ก่อน
ครับ
ก่อนที่จะส่งเข้าไปหรืออาจจะมีระบบในการนัดหมาย มีระบบโควต้าในการรับคนไข้เพราะว่าต้องยอมรับความจริงว่าเออทางคลินิกแพทย์เฉพาะทางต่างๆในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดคนไข้มันเยอะแออัด
ครับ
เขาก็อาจจะไม่สามารถให้บริการคนไข้ได้ทั้งหมดเพราะเท่าที่ผมเห็นข้อมูลนี่คือว่าโรงพยาบาล รัฐในกรุงเทพเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์หรือโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงอื่นก็แล้วแต่เนี่ยปกติเขาจะมีการกำหนดโควต้า
ครับ
ในการให้บริการอยู่ถ้าโควต้าเต็มแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่สามารถเราไม่สามารถไปรับบริการได้
ครับ
ถึงแม้ว่าเราไปที่ คลินิกทั่วไปแล้วแล้วเขาเขาเขามองหมอเขาตรวจแล้วคิดว่าเราจำเป็นต้องไปพบแพทย์เฉพาะทางเราก็ต้องไปเข้าคิว
ครับ
ตามนัดหมายที่เราสามารถเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าระบบในโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยมันมีวิธีการจัดการ
ทีนี้ข้อสุดท้ายอยากจะถามคุณหมอในเอ่อไม่ใช่ในมุมของผู้วิจัยละในมุมของบุคลากรทางการแพทย์ในมุมของตัวคุณหมอเองครับคุณหมอ คาดหวังมองภาพปลายทางของโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยอยากให้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ภาพฝันที่เราอยากเห็นหรือผมตัวส่วนตัวอยากเห็นนะครับผมคิดว่าการเข้าถึงบริการสุขภาพของคนไทยเนี่ยมันไม่ควรจะถูก จำกัดด้วยเรื่องของสิทธิ์การรักษาเนาะเราก็อยากให้ทุกกองทุนเนี่ย มีสิทธิ์เสมอกันเป็นระบบเดียวกันถ้าเราคาดหวังอยากจะให้คนไทยทุกคนได้รับบริการอย่างเท่าเทียมกันเนาะโดยที่ไม่ถูกเลือกปฏิบัตินั่นหมายความว่าสิทธิ์เนี่ยมันควรจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้าระบบนั้นเนี่ยเป็นของทุกคนเนี่ยผมคิดว่า มันก็จะทำให้มาตรฐานคุณภาพมาตรฐานมันดีขึ้นหรือลดความเหลื่อมล้ำระหว่าง หรือการเลือกปฏิบัติในการให้บริการลงได้
ทราบว่าคุณหมอน่าจะทำศึกษาเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ในเฟสต่อๆไปใช่ไหมครับหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อครับเกี่ยวกับโครงการนี้
ตอนนี้ทางเราก็กำลังจะไปทำประเมินเฟสที่สามเนาะต้องเรียกเฟสสามแล้วไม่ได้เป็นเฟสแรกเพราะเฟสที่สองเนี่ยเขาขยายไปตั้งแต่เดือนเมษา
ครับ
จริงๆเจตนารมณ์เดิมที่สปช.มาติดต่อคือว่าอยากจะให้ช่วยทำประเมินก่อนที่เขาจะขยาย
อืม
แต่อย่างที่บอกคือว่ากว่าที่เราจะเริ่มประเมินในเฟสแรกได้ก็คือเดือนมีนาแล้วตอนนี้เขาขยายไปเฟสที่สามแล้ว เฟสที่สามก็คือขยายไปอีกเป็นหกเขตหกเขตก็คือหนึ่งเขตมันก็จะมีหลายจังหวัดเนาะรวมทั้งหมดประมาณสี่สิบห้าจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะไปประเมินว่ามันมีผลกระทบที่
ครับ
คงจะดูสามประเด็นหลักๆอย่างที่ว่า
ครับ
นะครับว่ามันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนแล้วก็คนไข้เข้าถึงบริการดีขึ้นไหมชาวบ้านพึงพอใจไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับสิ่งที่อยากเห็นก็คือว่าอยากจะให้ทางสปช.เนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของโรคเรื้อรัง เรื่องการบูรณาการการจัดบริการร่วมกันระหว่างหน่วยบริการนวัตกรรมกับ หน่วยบริการคู่สัญญาหลักเนาะผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้ ประสิทธิผลของการดูแลรักษาคนไข้โรคเรื้อรังทั้งหลายเนี่ยมันดีขึ้น
ความจริง The Momentum เคยคุยกับคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะครับซึ่งก็มีบทบาทสำคัญมากๆท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ The Momentum ไว้ว่า ถ้าโครงการนี้สำเร็จสิ่งสำคัญเลยก็คือกองทุนอื่นๆกองทุนประกันสังคมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนด้วยอาจจะช่วยทำให้ระบบภาพรวมในกองทุนอื่นเนี่ยดีขึ้นด้วยอันนี้ไม่แน่ใจคุณหมอเห็นตรงกันไหมครับถ้าอย่างนั้น
ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าจากที่เราไปประเมินแล้วก็ มีเสียงสะท้อนมาจากคลินิกนวัตกรรมทั้งหลายเนาะ ก็จะมีคนไข้ที่ไม่ใช่สิทธิ์บัตรทอง ไปขอใช้สิทธิ์บริการด้วยแต่ว่าเขาใช้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นสิทธิ์อื่นอย่างเช่นประกันสังคมหรือว่าสิทธิข้าราชการนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโครงการนี้ไปได้ด้วยดีเนี่ยก็อาจจะมีเสียงเรียกร้องจากผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมหรือข้าราชการเองว่าทำไมเขาไปไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ประเด็นที่เราอาจต้องกังวลและ concern อีกประการหนึ่งก็คือว่า นโยบายนี้จะทำให้ ประชาชนเนี่ยดูแลตัวเองน้อยลงไหมแต่ก็มีคนตั้งประเด็นว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่า กรณีเมื่อก่อนที่เราไม่ให้ไปพวกคลินิกนวัตกรรมเนาะคนไข้ก็ต้องมาโรงพยาบาลซึ่งต้นทุนการรักษาที่โรงพยาบาลมันจะแพงกว่า ที่ไปทางคลินิกนวัตกรรมทั้งหลายเนาะ ถ้าเกิดสมมติเราสามารถโยกคนไข้อย่างเช่นคนไข้ที่เป็นเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆเป็นท้องเสียเป็นไข้หวัดเมื่อก่อนเข้ามาใช้โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วค่อยไม่มาต้องไม่ต้องมาใช้โรงพยาบาลเข้าไปใช้บริการที่คลินิกนวัตกรรมที่มีราคาถูกลงอาจจะทำให้กองทุนเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายลดลงด้วยก็ได้ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เป็นอะไรอ่ะเป็นสมมติฐานที่เราตั้งไว้ได้ประเด็นก็คือว่าเราก็อาจจะต้องไปทำประเมินแล้วก็ดูว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันไปทางไหนมากกว่ากัน
ก็จริงๆวันนี้การคุยกับคุณหมอนี่คือได้ประโยชน์มากๆเพราะว่าต้องบอกว่าคุณหมอเข้าไปเห็นการทำงานจริงซึ่งการประเมินเนี้ยต้องบอกว่าทางสปสชเองก็ควบคู่กับการนำร่องอย่างที่อย่างที่คุณหมอได้อธิบายไปแล้วนะครับก็เราได้คุยกับท่านเลขาสปสชไปก็ทราบว่าอยู่ในระหว่างการพยายามพัฒนาปรับปรุงระบบอย่างที่ คุณหมอสำริดได้ได้ feedback ไปด้วยนะครับเรื่องของการเชื่อมโยงระบบต่างๆซึ่งในอนาคตเราก็จะได้รับสิทธิ์การรักษาอย่างเท่าเทียมแล้วก็มีประสิทธิภาพมีการเชื่อมโยงกันมีการใช้ฐานข้อมูลต่างๆได้อย่างเต็มที่เต็มระบบมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สำริดศรีธำรงสวัสดิ์นะครับจากคณะแพทย์รามาธิบดีนะครับที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะครับ
ตอนหน้าของ Care Theory จะเป็นเรื่องอะไรนะครับจะเป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องไหนอีกนะครับอย่าลืมติดตามในทุกช่องทางของ The Momentum นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ